เริ่มต้นด้วยข่าวที่กระตุ้นหัวใจของแฟนๆสมาร์ทโฟน Sony ที่รอคอยมานาน Sony ได้ปล่อยอัปเดต Android 16 ให้กับ Xperia 17 แล้ว การอัปเกรดที่อาจเปลี่ยนประสบการณ์การใช้โทรศัพท์ของคุณไปตลอดกาลแต่มาดูกันว่าเรื่องราวเบื้องหลังมันน่าสนใจและสร้างความสงสัยมากแค่ไหน Sony ได้ประกาศการอัปเดต Android 16 สำหรับซีรีส์โทรศัพท์ของพวกเขารวมถึง Xperia 17 Xperia 16 และ Xperia 16 ซึ่งหมายความว่า Xperia 17 ก็ได้รับการอัปเดตนี้เช่นกันโดยเวอร์ชันนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ๆที่น่าสนใจและปรับปรุงประสิทธิภาพโดยรวมเพื่อให้ผู้ใช้ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ลื่นไหลและทันสมัยขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้ใช้ Sony และกำลังรอให้โทรศัพท์ของคุณได้รับการอัปเดตนี้คุณอาจจะต้องรออีกสักระยะเพราะการอัปเดตมักจะทยอยปล่อยออกมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาแต่ข่าวดีคือมันกำลังมาแล้ว สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคยกับเทคโนโลยีนี้ลองจินตนาการดูสิว่า Android 16 เป็นเหมือนกับการอัปเกรดซอฟต์แวร์หลักของโทรศัพท์ ซึ่งจะเพิ่มความปลอดภัยปรับปรุงการทำงานของแอปต่างๆ และแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันสะดวกขึ้นยกตัวอย่างเช่นการอัปเดตอาจช่วยให้แบตเตอรี่ใช้งานได้นานขึ้น หรือการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆทำงานได้ราบรื่นมากขึ้น การอัปเดตนี้มาผ่านทาง OTA ODA ซึ่งเป็นวิธีอัปเดตแบบไร้สายโดยตรงจากเซิร์ฟเวอร์ของ Sony โดยเวอร์ชันล่าสุดคือ 72.1A 2.65 ขนาดประมาณ 1 GB การอัปเดตนี้ไม่เพียงแต่ใหญ่โต แต่ยังรวมถึงการแก้ไขบั๊กต่างๆ และการปรับปรุงระบบเพื่อให้โทรศัพท์ทำงานได้อย่างเสถียรและรวดเร็วขึ้นนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่มากมายที่ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งจะทำให้ Xperia 17 ของคุณรู้สึกเหมือนเครื่องใหม่เอี่ยมเลยทีเดียว และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป Changelog หรือบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่บอกเล่าถึงสิ่งใหม่ๆในอัปเดตนี้ โดยเฉพาะฟีเจอร์ Modes ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยให้ผู้ใช้ปรับแต่งโทรศัพท์ให้เหมาะกับสถานการณ์ต่างๆ ง่ายขึ้นลองคิดดูนะว่าทำไมมันถึงน่าสนใจ เช่นถ้าคุณกำลังทำงานคุณอาจเลือกโหมดที่ปิดเสียงแจ้งเตือนเพื่อความเข้มข้น หรือถ้าคุณกำลังผ่อนคลายก็เลือกโหมดที่เพิ่มเสียงเพลงขึ้นมา แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มสร้างความขัดแย้ง บางคนอาจคิดว่าโหมดเหล่านี้ซ้ำซ้อนกับฟีเจอร์ที่มีอยู่แล้วในโทรศัพท์อื่นๆแล้ว แล้วทำไม Sony ถึงเลือกเน้นมันมากขนาดนี้ มันเป็นการปรับปรุงที่แท้จริง หรือแค่การโฆษณาเพื่อขายจุดเด่น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่น่าจับตามองเช่น Recommended ที่แนะนำการตั้งค่าที่เหมาะสมสำหรับคุณช่วยให้แม้แต่คนที่ไม่ใช่เทคนิคก็ใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยจะปรับ Side Sense หรือปุ่มสัมผัสด้านข้างให้ทำงานอัตโนมัติ และยังปรับปรุงการใช้งานอื่น ๆ เช่นการเปิดแอปพลิเคชันอัตโนมัติ เมื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่าง ๆ รวมถึงฟีเจอร์ Screen Mirroring ที่ช่วยให้คุณแชร์หน้าจอไปยังทีวี หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างง่ายดายผ่าน Cast ซึ่งเหมาะมากสำหรับการชมภาพยนตร์ในครอบครัวหรือประชุมออนไลน์ เพื่ออัปเดต Xperia 17 ของคุณให้ไปที่ Settings About Phone Software Update และตรวจสอบว่ามีอัปเดตใหม่หรือไม่นี่เป็นขั้นตอนง่ายๆที่ทุกคนทำได้เองที่บ้านโดยไม่ต้องพึ่งร้านเลย ข้อมูลจาก GSM Arena https://www.gsmarena.com/sonyxperia10 technology Android 16 update -new 70152.php วันที่เผยแพร่ 5 พฤศจิกายน 2568 แต่เดี๋ยวก่อนคุณคิดเห็นอย่างไรกับการอัปเดตนี้ มันเป็นความก้าวหน้าที่ยิ่งใหญ่หรือ Sony กำลังล่าช้าเกินไปเมื่อเทียบกับคู่แข่ง และถ้าคุณเป็นผู้ใช้ Sony คุณพอใจกับฟีเจอร์ใหม่ๆเหล่านี้หรือไม่ บางคนอาจโต้แย้งว่าการอัปเดต Android 16 อาจทำให้โทรศัพท์เครื่องเก่ากว่าไม่รองรับจริงๆแล้ว มันเป็นการทิ้งผู้ใช้รุ่นเดิมหรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วมาถกเถียงกันดูนะ ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของฉัน